สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับโดนกระแสริบบิ้นสีดำนะครับต้านหนักผู้การหนึ่งเก้าหนึ่งเผยตั๊นตัดสินใจถอนชื่อ ไม่เป็นตำรวจแล้วนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนพล พลตำรวจตรีภาณุรัตน์หลักบุญนะครับ ผู้บังคับการกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือหนึ่งเก้าหนึ่งครับ เปิดเผยถึงกรณีนางสาวจิตภัสร์ กฤดากรนะครับหรือตั๊นเป็นข้าราชการ ข้าราชการตำรวจสังกัด เบื้องต้น ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลบชนนะเป็นผู้เปิดรับสมัครบุคคลภายในเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับ ชั้นสัญญาบัตรในสังกัดบชนนะครับทางนางสาวจิติพัฒน์ได้สมัครเข้ามาสู่ขั้นตอน การคัดเลือกโดยได้มีการสัมภาษณ์พร้อมทั้งตรวจสอบ คุณสมบัติแล้วครับมีการเสนอชื่อ ไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นผู้พิจารณาครับเมื่ออนุมัติก็ต้องเข้าสู่ขั้นตอนติดยศให้เป็น สิบตำรวจตรีก่อนนะครับเมื่อผ่านการอบรม ตำรวจชั้นสัญญาบัตรประมาณ สี่ถึงหก เดือนแล้วจึงสามารถเข้าบรรจุในตำแหน่ง รองสวฝ่ายอำนวยการบกสปพได้นะครับ พลตำรวจตรีภาณุรัตน์กล่าวอีกว่าตนไม่มีอำนาจในการพิจารณาแต่งตั้งตำแหน่งดังกล่าวอย่างแต่อย่างใดนะครับ เนื่องจากต้องเป็นอำนาจของบชนเสนอมาที่บกสพนะครับ โดยได้รับความเห็น รับความเห็นชอบนะครับจากตำรวจอนุมัติอย่างไรก็ตามยืนยันว่า ถือเป็นเรื่องที่ดีที่นางสาวจิติพัฒน์เข้ามาสมัครเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะบกสปพต้องการเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิง ที่มีมีความเชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษมาทำงานร่วมกันนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับที่กำลังจะมาถึงทั้งนี้น่าเสียดายที่ทราบข่าวว่า นางสาวจิติพัฒน์จะไปยื่นเรื่องถอด ถอนชื่อออกจากการนำเสนอการเข้ารับราชการตำรวจนะครับ ออกในวันพุธในวันพรุ่งนี้นะครับยี่สิบเอ็ดกันยายนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ทั้งนี้ก่อนหน้านี้มีกระแสต่อต้านกรณีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะรับนางสาวจิติพัฒน์บรรจุเข้าเป็นข้าราชการตำรวจครับ โดยมีการระดมผูกริบบิ้นสีดำที่วิทยุสื่อสารเสาอากาศ รถยนต์และกระจกมองข้างรถยนต์ หลังจากที่กระแสข่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเตรียมรับนางสาวจิติพัฒน์ กฤดากรนะครับหรือตั๊นแกนนำกปปสนะครับ ที่เคยนำมวลชนชุมนุมขับไล่รัฐบาล ชัตดาวน์ประเทศและเคยนำมวลชนบุกบชนนะครับเข้าเป็นข้าราชการตำรวจในตำแหน่งรองสวฟอสปพนะครับบชนนะครับ ติดยศร้อยตำรวจตรีนะครับโดยกกกพบชนนะครับ อ้างว่ามีความจำเป็นเนื่องจากขาดผู้มีความรู้ความสามารถด้านประสานงานกับต่างประเทศนะครับ พร้อมเตรียมเสนอเรื่องมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้ผบตรเป็นผู้พิจารณาอีกครั้งนะครับ ล่าสุดเพจตำรวจไทยสู้ๆนะครับซึ่งเป็นเพจของเราผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ ได้โพสต์ข้อความแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการ รับบุคคลที่ทำลายตำรวจเข้ามาเป็นตำรวจนะครับด้วยการผูกริบบิ้นสีดำ ที่เสาวิทยุสื่อสารเสาวิทยุติดรถยนต์และกระจกมองข้างรถยนต์รถจักรยานยนต์ของคนนะครับ ปรากฏว่าหลังจากที่เพจดังกล่าวโพสต์ข้อความนี้แล้วมีบรรดาตำรวจได้ส่งรูปติดริบบิ้นสีดำไว้ที่วอเสาวิทยุ เสาอากาศรวมทั้งส่งรูปเมื่อครั้งที่นางสาวจิติพัฒน์ขับรถแบ็คโฮบุกเข้าไปในกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับ รวมทั้งภาพเหตุการณ์ ภาพเหตุการณ์ผู้ชุมนุมกปปส.พังทำลายป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ยอมรับไม่ได้ที่สตช.จะรับแกนนำกปปส.ที่เคยทำลายทรัพย์สินของตำรวจเข้ามาเป็นตำรวจนะครับ สมมติตำรวจเขาจะเขียนข้อความในเพจครับเกลียดตำรวจอย่ามาเป็นตำรวจอย่าเข้ามาเหยียบหัวพวกเราถึงในบ้านนะครับ จากในเพจ ตำรวจสู้ๆนะครับ